สวัสดีครับ คลิปนี้ผมนึกถึงวัดใกล้บ้าน ที่มีความสวยไม่แพ้วัดอื่นๆเหมือนกันนะครับ และมีความดังในเรื่องตะกรุดอาจารย์ออส หลายๆท่านน่าจะรู้ นั่นคือวัดสายไหม ถูกต้องแล้วครับ คลิปนี้เราแวะมาไหว้พระทำบุญกันที่วัดสายไหมกันครับ วัดสายไหมตั้งอยู่ที่ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี โดยตอนนี้บอกได้เลยว่าเดินทางง่ายมากๆ เราสามารถนั่งรถไฟฟ้า บี ที เอส ไปลงที่สถานีคูคตได้เลย แล้วต่อรถอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตร ก็ถึงแล้วครับ ก่อนอื่นเรามารู้ประวัติความเป็นมาของวัดสายไหมกันก่อนดีกว่านะครับ วัดสายไหมเป็นวัดเก่าแก่อีกแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีครับ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด โดยผู้ที่ถวายที่ดินให้ในการสร้างคือ หม่อมราชวงศ์หญิงน้อย และหม่อมหลวงนุ่ม โดยมีเนื้อที่ เจ็ดไร่สามสิบห้าตารางวา ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ทางวัดได้จัดซื้อที่ดินขยายขอบเขตวัด ออกไปอีก เจ็ดไร่สิบสองตารางวา นั่นเองครับ วัดสายไหมเป็นวัดที่มีชื่อเสียงในด้านสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัตถุมงคล รวมถึงพระอาจารย์ออส ก็เป็นที่เลื่อมใสและศรัทธาของผู้คนจำนวนมาก เราเดินมาที่อุโบสถเพื่อจะมากราบพระประธาน ก่อนเข้าไปในอุโบสถ ขอพาทุกท่านดูความงามรอบๆอุโบสถกันก่อนนะครับ อุโบสถวัดสายไหม เป็นอุโบสถที่มีขนาดกระทัดรัด ตั้งอยู่บริเวณใจกลางวัด ตัวอุโบสถเป็นอาคารก่ออิฐถือปูน กำแพงด้านหน้าและด้านข้าง ประดับด้วยลวดลายปูนปั้น รูปดอกไม้ ใบไม้ และสัตว์ต่างๆ หลังคาเป็นแบบจั่วสามชั้น มุงด้วยกระเบื้องดินเผา หน้าบันประดับด้วยรูปปั้นพระพุทธรูปปางมหาจักร ด้านข้างอุโบสถปลูกต้นไม้ ทำให้ร่มรื่น นั่งพักผ่อนเย็นสบาย ประตูและหน้าต่างเป็นไม้สักแกะสลักลวดลายสวยงาม ภายในอุโบสถประดิษฐานพระประธานเป็นพระพุทธชินราชจำลอง อุโบสถวัดสายไหมเป็นสถานที่สำคัญทางศาสนา ของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง นิยมใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาต่างๆ เช่น การทำบุญตักบาตร การฟังเทศน์ การบวชพระ อุโบสถวัดสายไหมยังเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ยอดนิยมของนักท่องเที่ยวที่สนใจในศิลปะและวัฒนธรรมไทย เพดานของอุโบสถเป็นลวดลายไทยสวยงามตระการตามากๆ บวกกับแสงไฟที่ส่องประกายเพิ่มความสวยงามขึ้นไปอีก ไหว้พระในอุโบสถกันเรียบร้อยแล้ว เดินออกมาด้านข้าง อุโบสถยังประดิษฐานท้าวเวสสุวรรณสี่องค์ด้วยกัน โดยมีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งความร่ำรวย เป็นอธิบดีแห่งยักษ์ ใครที่หวังความเจริญในลาภยศ ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจวาสนา สามารถมาบูชาขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลกันได้เลยครับ สีแดงเด่นในเรื่องอำนาจบารมีการหาเงิน สีเขียวเด่นในเรื่องการเก็บเงินที่หามาด้วยความสุจริต สีทองเด่นในเรื่องสุขภาพ สีเงินเด่นในเรื่องโชคลาภ เราเดินมาอีกหน่อย มาที่วิหารหลวงปู่ยัดอุตตโม เพื่อมากราบท่านเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีของท่าน วิหารหลวงปู่ยัดอุตตโม สร้างขึ้นเพื่อเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงปู่ยัด อดีตเจ้าอาวาสวัดสายไหมรูปแรก หลวงปู่ยัดท่านเป็นพระมหาเถราจารย์ผู้ทรงคุณธรรม ท่านได้สั่งสอนศีลธรรมแก่ลูกศิษย์ลูกหาและชาวบ้าน ให้ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ และยึดมั่นในศีลธรรม ข้างๆวิหารหลวงปู่ยัดอุตโม ยังมีวิหารกำนันสง่า และนางละม่อมผ่องสุวรรณ ดูแล้วเป็นวิหารใหญ่โตและดูสวยงามมาก ผมจึงขอเดินเข้าไปดูภายในหน่อย ว่าข้างในมีอะไรบ้าง ภายในมีพระพุทธรูปมากมาย ให้เรากราบบูชาตามศรัทธาเลยนะครับ ท่านใดจะกราบ ไหว้ตามคลิปนี้ก็ได้เลยนะครับ ผมเห็นศาลาเรือนไทยสวยงามมาก เลยต้องเดินมาดูสักหน่อยว่าคืออะไร ภายในกว้างขวางดูสะอาดตามากๆเลย ศาลาเรือนไทยสีผ่อง และศาลาอเนกประสงค์ สร้างขึ้นเพื่อเป็นสถานที่จัดงานบุญต่างๆ หรือหอฉันของพระภิกษุ ตัวอาคารเป็นไม้สักทองแกะสลักลวดลายสวยงาม หลังคาเป็นกระเบื้องดินเผาสีแดง มีชานระเบียงกว้างขวาง วันหยุดใครยังไม่มีที่ไปทำบุญไหว้พระ วัดสายไหมเป็นอีกวัดที่ควรมานะครับ ผมขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังมาจนจบคลิปนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ